ผมไม่ทราบนะครับผู้บังคับบัญชาในอดีตท่านคิดยังไง แต่ในสมัยยุคสมัยของผม ใหญ่แค่ไหนก็จับครับ คือ ในอดีตเนี่ยใครก็รู้ว่าพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์มีอำนาจแค่ไหนนะครับแหล่งผลประโยชน์ ที่ผิดกฎหมาย ก็คงจะต้องส่งหรือจ่ายให้พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์กับพวกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ เราท่านรู้ดีกันอยู่ ในอดีตนั้นผู้บัญชา รู้หรือไม่รู้ผมไม่ทราบ แต่ไม่มีการดำเนินการ อย่างก็เรียนซ้ำอีกทีนะครับว่า ในยุคสมัยผม1 ปีที่อยู่บนตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมจะไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เพื่อเป็นการสร้างหรือวางมาตรฐานวางกฎวางเกณฑ์ ให้ผู้ที่จะ มาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ต่อจากผมสามารถ ยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ วางกรอบ สร้างคุณธรรมนะครับธรรมาภิบาล ขึ้น ใหม่ ในกองบัญชาการ สอบสวนกลางครับ